ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกส่งปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ 2 เติมแบบ UID ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป เริ่มกันที่นี่เลยนะครับ ตัวละครใหม่ Clorinde นะครับร่างเงาพิทักษ์ราตรีอ่ะมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ gameplay ของ Clorinde เนาะนี่นะครับตัวของ Clorinde นะฮะมาดูซิว่าจะสนุกแค่ไหน gameplay เคตีปกตินะครับอุ้ยดาบประจำตัวด้วยทุกคนค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะผมว่า ว้าว อันนี้ผมบอกกราฟิกน่าจะสูงสุดของเกมแล้วนะฮะเท่าที่คอมผมจะ run ได้นะ อุ้ยตีปกติก็เอาเรื่องทุกคนเท่ด้วยเฮ้ยมีการสะบัดหินด้วยอ่ะ อุ้ยเจ๋ง อันนี้กด skill 1ครั้งนะครับ โอเคเป็นการยิง กดอีก1ครั้งจะเป็นการพุ่งเหมือนข้อมูลที่เราคำนวณมาเลย <laughs> ข้อมูลที่เราวิเคราะห์มานะครับอุ้ยเจ๋ง โอ้มีทดลองเป็นเชฟหลุดทำไมน้องไม่เข้าตู้เนี่ยแต่เป็นว่าเรามาลองดูดีกว่านะว่าตัวละครเล่นแล้วจะสนุกแค่ไหนนะฮะมาดูซิ โอเค skill ยิงยิง skill โอ้ skill skill แล้วก็ skill skill เฮ้ยเมื่อกี้ผมลืมนับว่ามันได้กี่ครั้งทุกคน โอ้แต่เจ๋งนะครับตัวละครดาบที่กด skill แล้วจะทำให้เขาเรียกว่า range ในการยิงมันไกลขึ้นโอเคมานับกันว่าพุ่งได้กี่ครั้งนะครับ
影を打つ。
1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7ฮิตเหรอ7ทีนะครับพุ่งได้7ที แต่เมื่อกี้ผมกดยิงไปด้วยนะทีนี้เดี๋ยวจะลองกด skill รัวๆดีกว่าดูซิว่ากี่ครั้ง
射撃準備。
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เฮ้ยว่าผมนับไม่ทันแน่เลยเมื่อกี้ แต่ผมว่ามีมากกว่า16ทีอ่ะ
姿を見せよ。
พุ่งรัวมากทุกคนรัวมาก เกิดมาให้แบบเล่นแบบ overload สินะ
装填。
อุ้ยแต่มันก็ต้องตีบ้างไงทุกคนใช่ปะ มันต้องตีเพื่อ apply หรือว่า แปะธาตุแปะอะไรเข้าไปด้วย damage มันจะได้เพิ่ม ไม่งั้นก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าไฟฟ้าเพียวๆหรือไม่ก็ต้องไปเล่นกับตี้ที่สามารถจะแปะสถานะที่มอนได้นะครับอย่างเช่นพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ย เอาใหม่ลองใหม่ดิ ลอง ulti ทุกคนลอง ulti ดิ
邪悪を借りる。
ว้าว เทเวอร์
射撃準備。
เทเวอร์ อู้เท่เฮ้ยผมว่าโอเคทุกคนโอเคเลยอ่ะ ใครจะไปคิด ก่อนจะหมด patch เวอร์ชัน4เขาเรียกว่า 4.0 patch ใหญ่ 4.0 เนี่ยเขาจะเอาตัวอย่าง Clorinde มาไว้สุดท้ายนะครับแล้วคือดีด้วยนะประเด็นอ่ะไม่ใช่ไม่ดีทุกคนดีมากแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครใหม่นะครับ Sethos ไหนดูซิเป็นยังไง เฮ้ย ธนูเจ๋งเนี่ยธนูจากซูเมรุใช่ไหม โอเคชาร์จยิงระดับที่1ระดับที่2โอ้นานเหมือนกันทุกคน นานแฮะ
お互い一歩引かないか。
skill แล้วก็ยังนานอยู่ดี นานทุกคนชาร์จนานแฮะ อ่ะต้องลองเล่นดู โอเค ทำปฏิกิริยา โอ้ต้องทำปฏิกิริยาก่อนทุกคน ถือว่าเร็วขึ้นเยอะเลย
少し遅れたか。後ろにご注意。
โอ้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมว่าถ้าเล่นดีๆได้อยู่นะ1 2 3 4โอ้ยเดี๋ยวเลย4ไม่ได้ทุกคนพลังงานหมด
姿を見せよ、オンス。
ต้องหาพลังงานเพิ่มก่อน
ユエーグイ、デパ。
โอเคมีประมาณนึง ไม่เยอะไม่เยอะประมาณนึงโอเค โอ้ต้องมีพลังงานเยอะมากตัวนี้ถ้าเกิดเราจะเล่นสายแบบชาร์จยิงอะนะ <laughs> ทุกคนต้องใส่ฟาโวเนียสปะเนี่ย
夜の権限。
คือการชาร์จยิงของ Sethos จะใช้พลังงานด้วยนะครับโอเครีพลังงานก่อนนะ โอ้โหนี่ขนาดว่าจะกดแบบแค่ระดับ1นะแต่มันเร็วเกินไปนะครับมันหยุดไม่ได้ มันเด้งไปขั้น2ตลอดเลยอะ
お互い一歩引かないか。
โอ้ไม่ได้ทุกคนมันไปขั้น2แล้ววะ ก็ประมาณ3 4ประมาณ4ฮิต ที่เป็นระดับ2นะครับที่สามารถยิงได้ประมาณ4ฮิต
影のカラスが
มาลอง ulti มั่งลอง
夕や
ulti มั่ง
せーの、動かないでね。
โยนไปจ้าปุ๊บ
先手必勝。ごめん、
มาครับ
ちょっとどいてくれる？
เวลา ulti แล้วเราจะไม่สามารถชาร์จยิงได้นะครับเฮ้ยแต่ว่ามันก็ได้อยู่นะทุกคน แต่ต้องไปเขาเรียกว่า skill ใกล้ๆตัวของศัตรูด้วยแล้วก็ต้องทำปฏิกิริยาด้วยนะ มาครับ โอเคต่อไปอุปกรณ์ใหม่นะครับดาบ Absolution อันนี้เรารู้กันไปแล้วใช่ไหมแต่ใครที่ไม่รู้นะครับ มีดาบใหม่1อันนะครับแล้วก็มีธนูคาฟอสมีธนู Silver Shower Heartstring อันนี้เนี่ยน่าจะไม่โชว์นะครับ Heartstring ก็จะมาในตู้ของ Sigewinne แต่ถ้าในตู้กาชาในรอบนี้นะครับ อาวุธอ่ะน่าจะดูได้อยู่นะครับนี่เลยนะครับ Absolution นะฮะดาบความแรงคีอันนี้น่าจะเหมาะกับตัวของ Clorinde ที่สุดแล้วนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามีความเกี่ยวโยงกับบ่วงมัทชีวันด้วยนะครับตรงส่วนนี้บอกว่าเมื่อค่าบ่วงมัทชีวันเพิ่มขึ้นผู้สวมใส่จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 16% stack เพิ่มขึ้นได้ด้วยแถมได้ความแรงคีฟรีๆตั้ง 20% ด้วยนะครับคือดาบมันน่าอยู่ประมาณสัก40กว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละนะครับถ้าจำไม่ผิดนะดาบความแรงคีนะครับและบวก 20% ด้วยคือแบบโกง <laughs> ดาบนี้มันโกงนี่นะครับตัวของ Clorinde นะฮะ ส่วนกลุ่มดาว Clorinde ที่บอกไปนะครับว่ากลุ่มดาว 1 ถือว่าดี ถือว่าน่าเปิดมาเล่น กลุ่มดาว 2 ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปแบบจัดหนักจัดเต็มนี่เลยนะครับกลุ่มดาว 6 มีร่างเงาถึง 6 ร่างทุกคนคือแบบโคตรสุดใครเปิด C6 ได้คือถือว่า god อะผมว่าเพราะว่าอัตราคีก็เพิ่มขึ้นความคิดเพิ่มขึ้นอีกอะแถมความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มอีก 200%นะคุณคิดดูดิเวลาเล่นไปเนี่ยมีเงาไล่ตีโอ้โหมอนไหนจะมาทนทุกคน ถ้าเกิดว่ามี C6 นะตัวสอนแน่นอนก็รู้กันไปแล้วนะครับ จากคลิปล่าสุดที่ผมลงไปนะ ใครอยากรู้ว่าตัวของ Clorinde ตัวของ Sigewinne แล้วก็ Sethos มีความสามารถอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปเหล่านั้นได้เลยนะครับแอบขายที่1นะฮะ ส่วนของอัพตัวละครนี่จะเป็นปลาดาวนะฮะ ปลาดาวของพี่นิวนะฮะ ส่วนของ Sethos นี่เป็นอะไรอ่ะ เอ๊ะ อันนี้แร่อะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นโหผมไม่เคยเก็บอันเนี้ย ต้องไปตามเก็บแร่นี้ทุกคนโอ้ผมว่ายากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ส่วนของตัวละครก็จะมีเท่านั้นนะครับ ถัดมาเป็นเนื้อเรื่องใหม่นะครับ quest เทพเจ้าบทที่ 4 ฉากที่ 6 นิทานก่อนนอน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักของตัว MC ของเราเองนะครับ เงื่อนไขในการเปิด quest ก็ต้องมีแรงผจญภัยมากกว่าเลเวล40 แล้วก็ต้องผ่าน quest บทที่ 4 ฉากที่ 5 ก่อนนะครับถึงจะสามารถเล่นได้ แล้วก็ quest นี้รองรับฟังก์ชันโหมดมุ่งเน้น quest ด้วยนะครับ โหมดมุ่งเน้น quest คืออะไรนะครับ น่าจะกดได้แล้วนะ เดี๋ยวนะดูก่อน นี่ไงนี่ไง มีโหมดมุ่งเน้น quest ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรากดแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถรับ quest อื่นได้เองนะครับ คือต่อให้เราเดินไปในจุดที่เราเปิด quest ไว้แล้ว แต่มันก็จะไม่เริ่ม quest ให้อะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับดี โหมดนี้ก็คือทำมาสำหรับคนที่อยากเสพในเรื่องแบบเต็มๆเลยนะครับไม่อยากให้อะไรมาขัดนั่นเองนะฮะ ตามนี้เลยนะครับสำหรับโหมดมุ่งเน้น quest แล้วก็มี quest ตำนานใหม่ของ Clorinde นะครับของ Sigewinne ด้วย แต่ว่าของ Sigewinne จะมาในวันที่ 25 มิถุนายนนะครับเวลา 6 โมงเย็นเนื้อเรื่องของ Clorinde โอ้ผมก็ดองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่นี่ครับบทแห่งดาบไวว่อง โอเคปลดไปก่อนแล้วกันนะครับ เล่นไม่เล่นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ตามไปเลยนะครับ ใครอยากเล่นก็สามารถกดปลดล็อกไว้ได้ก่อน ส่วนเล่นหรือไม่เล่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ gameplay ใหม่โรงละครแห่งจินตนาการ โอ้ อันนี้เป็น End Game Content ใหม่นะครับเพื่อจะเพิ่มเข้ามา ซึ่งตรงนี้นะครับบอกก่อนเราว่าใน gameplay ใหม่นักเดินทางจะต้องเลือกตัวละครหลายตัวเพื่อจัดทีม และผ่านด่านการต่อสู้หลายๆให้สำเร็จตามโหมดความยากที่เลือกในโรงละครในจินตนาการ แต่ละช่วงจะมีท่าที่กำหนด 3 ชนิด โอเคเลยนะฮะ เราต้องใช้เขาเรียกว่าตัวละคร 3 ตัวที่ท่าไม่ซ้ำกันเลย โดยตัวละครที่มีท่าและเลเวลตรงตามเงื่อนไขจะสามารถเข้าร่วมทีมได้ นอกจากนี้ในแต่ละช่วงของโรงละครในจินตนาการ จะมีตัวละครที่สามารถเลือกได้บางส่วนที่ไม่ถูกจำกัดโดยธาตุในช่วงเวลากิจกรรม แสดงว่าก็น่าจะมีตัวละครบางส่วนนะครับอาจจะเป็นตัวละครฟรีตัวละครพิเศษอะไรบางอย่างในช่วงนั้นก็เป็นได้นะครับที่เราสามารถเอามาใช้งานได้นั่นเองนะฮะแล้วก็นอกจากตัวละครที่เรามีเนี่ยยังมีตัวละครทดลองใช้ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ตัวละครมีไม่เยอะนะฮะแล้วก็เราสามารถจะยืมตัวละครจากเพื่อนๆได้อีกด้วย แล้วก็เงื่อนไขในการปลดล็อกนะครับต้องมีแรงผจญภัยถึงเลเวล35 ก่อนนะครับถึงจะปลดล็อก gameplay ใหม่อันนี้ได้ แล้วก็ต้องผ่าน quest โลกเรื่องราวที่ไร้จุดเริ่มต้นและจุดจบ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมาในตอนที่อัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับคำถามที่ว่าโรงละครในจินตนาการ หรือว่า End Game Content ใหม่เนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ เหมือนมันจะบอกอยู่นะครับเพราะให้ลงมานิดนึงอยู่ตรง อ่ะตรงนี้นะครับหลังจากอัปเดตเวอร์ชัน 4.7 นะครับช่วงที่ 1 ของโรงละครในจินตนาการจะเปิดในวันที่ 1 เดือน 7 นะครับหรือว่าวันที่ 1 กรกฎาคมนั่นเองนะครับเวลา 10 โมงเช้าจากนั้นจะรีเซ็ตในวันแรกของทุกเดือน ตอนนี้ก็สามารถเตรียมตัวเตรียมทีมรอได้นะครับแล้วก็ในวันแรกที่มีการเปิดให้เล่นในโรงละครในจินตนาการเนี่ยธาตุที่กำหนดนะครับจะเป็นธาตุไฟธาตุไฟฟ้าและธาตุลมนะครับตัวละครเปิดฉากอันนี้น่าจะเล่นได้นะคิดว่านะครับมีตัวอาราชิโนโทมะ Clorinde คุกิชิโนบุวันเดอร์เรอร์แล้วก็ฟารุซานนะครับที่เราสามารถเล่นได้ น่าจะเป็นตัวละครที่ให้เล่นฟรีนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ พร้อมกับมีตัวละครเชิญพิเศษด้วยนะครับ มีเปจื้อ Sigewinne ออลไฮทัมแล้วก็ไลคลีนะครับให้เราสามารถเล่นได้ ตรงนี้ไม่เขียนว่าเปิดฉากกับเชิญพิเศษด้วยสิ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ายังไง หรือไอตัวละครเปิดฉากเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่จะมีการปรับเปลี่ยนไปในแต่ละเดือน หรือว่าในแต่ละรอบของตัวละครในจินตนาการก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มีการบอกว่าพอมิติมายานะครับตัวละครเปิดฉากของทีมปัจจุบัน หรือก็คือนี่นะครับอาราชิโนโทบะ Clorinde ชิโนบุวันเดอร์เรอร์แล้วก็ฟารุซานเนี่ยจะได้รับโบนัสพลังชีวิตสูงสุด พลังโจมตีและพลังป้องกัน 20% เอฟเฟกต์นี้จะมีผลไม่ว่าจะอยู่ในโรงละครในจินตนาการหรือไม่ก็ตาม ผมว่าตัวละครเหล่านี้น่าจะได้รับ buff เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เป็น buff ที่น่าจะเอามาใช้จริง ๆ ได้ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของ Spiral Abyss นี้นะครับตั้งแต่เวอร์ชัน 4.7 เป็นต้นไปนะครับ Spiral Abyss จะรีเซ็ตทุกวันที่ 16 ของเดือนนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนรางวัลสมบัติแห่งดวงดาวนะครับเมื่อไปถึงชั้น 9 ถึงชั้น 12 ของ Spiral Abyss นะครับจะได้รับ Abyssal Star 9 ดวง และเมื่อรับ Abyssal Star ครบ 9 ดวงแล้วนะครับจะรับรางวัลสมบัติแห่งดวงดาวทั้งหมด 110 Primogem โดยหลังจากการรีเซ็ต Spiral Abyss ในวันที่ 16 ของทุกเดือนแล้ว เมื่อรับ Abyssal Star ถึง 9 ดวง จากชั้นใดก็ได้ใน Abyssal Moon Spire จะรับรางวัลสมบัติแห่งดวงดาวทั้งหมด 200 Primogem เมื่อ Spiral Abyss Refresh ครั้งแรกหลังจากนี้พรแห่งจันทราทั้ง 2 ช่วงจะแบ่งเป็นดังนี้นะครับจะรับรางวัลสมบัติแห่งดวงดาวทั้งหมด 200 Primogem ตรงส่วนนี้ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าหลังจากที่อัปเดตแล้วเนี่ย Abyss กับโรงละครจะสลับกันรีนะครับซึ่งทางตัวเกมนี้ก็ได้มีการปรับนะครับทำให้เราได้รับเพชรใน Spiral Abyss เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเพิ่มจากเดิม 200 นะครับผมว่าก็ได้จำนวนเพชรที่เยอะขึ้นกับจำนวนครั้งที่ต้องลง Abyss น้อยลง ผมว่ามันก็ดูโอเคอยู่นะครับแล้วก็เมื่อ Spiral Abyss refresh ครั้งแรกนะครับหลังจากนี้พรแห่งจันทราทั้ง 2 ช่วงจะแบ่งเป็นดังนี้นะครับอันแรกช่วงแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับการใช้ skill ธาตุและก็โจมตีปกตินะครับก็อวย Clorinde นั่นแหละนะครับส่วนช่วงที่2นะครับจะเกี่ยวกับการ heal แน่นอนว่าก็ต้องเป็นตัวของ Sigewinne แน่นอนอยู่แล้วนะฮะก็คือแบ่งเป็น 2 ช่วงแล้วก็อวยไป 2 ตัวเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับใน Spiral Abyss นะครับยังเพิ่มปุ่มตรวจสอบตัวละครในหน้าเลือกตัวละครด้วยโอ้อยากเล่นแล้วอ่ะมันเล่นตอนนี้ได้ไหมอ่ะตรวจสอบตัวละครนะทุกคน ตรวจสอบตัวละคร โอ้อันนี้ผมไม่ได้ออกมานะครับสามารถกดได้เลยนะครับตรวจสอบตัวละคร เฮ้ยผมว่าดีอันเนี้ย เปลี่ยนของได้ไหมเปลี่ยนของได้ไหม เปลี่ยนของได้ด้วยทุกคนแจม อาบิดปรับใหม่ทุกคนนะ เราสามารถเปลี่ยนของในนี้ได้แล้วนะครับไม่ต้องออกมาข้างนอกแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนของอีกต่อไปทุกคนเฮ้ยผมว่าดีอันนี้ดีโอเคเข้ามากดเล่นนะครับกดเข้าท้าทายปุ๊บเลือกตัวละครไปเฮ้ยไม่มั่นใจนะครับว่าตัวละครนี้ใส่ของหรือยังกดดูได้เลยเฮ้ยเจ๋งทุกคนอันนี้ผมชอบดีอันนี้ดีนี่ดีแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะมีจัดทีมใหม่เลยนะเดี๋ยวนะผมขอลองดูก่อนแล้วเรากดท้าทายนะครับแล้วก็เลือกตัวละครสักตัวหนึ่งเลือกตัวละครสักตัวหนึ่งไปเล่นมาในลุคสุดหล่อของเราโบกกับนี่เลยถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ยน่าจะมีระบบฟังก์ชันเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูนะโอเคสมมติว่าเล่นนะครับ โอ้โหดาบกล้วยด้วยโอ้ดาบกล้วยโอ้ย เดี๋ยวนะหน้าตรงนี้ไม่มีอะไรให้ปรับเพิ่มเติมนะครับสำหรับตรงนี้ โอเค
暁よ、ここに。
นี่ไงสวนไปเลย
後悔させてやる。
โอ้เรียบร้อยครับแพ้
敗者には言い訳の余地。
ปุ๊บการท้าทายล้มเหลวนี่ทุกคนจะมีการเพิ่มมาอีก1ตัวเลือกนะครับเขียนว่าตั้งค่าทีมใหม่กดตั้งค่าทีมใหม่มันจะยกเลิกความคืบหน้าการท้าทายชั้นที่12และท้าทายห้อง1ของชั้นที่12อีกครั้งอันนี้ก็น่าจะดีนะครับผมคิดว่านะ ก็คือมันทำให้เราไม่ต้องเสียเวลานะครับออกเข้าใหม่อะไรอย่างนั้นก็คือถ้าเกิดว่าแพ้ก็เริ่มต้นใหม่เลยอะไรอย่างนั้นนะครับผมว่าอันนี้ดีแต่ยังไม่รออีกอันนึงนะครับก็คือสมมติถ้าเกิดเรากดเริ่มใหม่อ่ะกดเริ่มใหม่เองจะเป็นยังไง อ๋อมีด้วยนะครับกดตั้งค่าทีมใหม่ได้เลย <laughs> ดีทุกคนอันนี้ดีทุกคนระบบนี้ดีก็คือเราจะไม่ต้องแบบกดออกเดินเข้าใหม่เริ่มใหม่หมดไม่ต้องแล้วนะครับเราสามารถวนหรือว่าสิ่งอยู่ในอบิดได้เลยนะครับจากนี้นอกจากนั้นนะครับในกระเป๋าของเราเป็นการเพิ่มจำนวนที่เราสามารถเก็บได้เข้ามาด้วยนะเขาบอกปรับเป็น 99,999 อ่ะผมไม่มีไหนเก็บเกินก็เลยไม่รู้นะครับว่ามันสามารถเก็บได้ไกลขนาดนั้นไหมนะไม่รู้เหมือนกัน ผมเก็บของเยอะที่สุดในส่วนของหน้านี้ไอ้นี่ไหม 1,988 มีใครมากกว่านี้ไหมครับ 4,000 กว่าชิ้นก็ยังไม่ถึงแคปที่เกมมันอัปเดตให้อยู่ดีนะครับเกมมันอัปเดตให้ถึง 90,000 กว่าเลยอะหรือว่าอันนี้ก็ไม่น่าทุกคนอันนี้ 9,999 นะอันนี้ไม่น่ามีอะไรก็น่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนของไอเทมที่เราเก็บนะครับไม่ได้เพิ่มช่องเนาะสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าทำไมช่องเก็บของไม่ได้เพิ่มเลยนะซึ่งแน่นอนนะผมไม่มีถึงนะครับไม่มีเกิน 9,000 ด้วยอันนี้มีแค่ 5,000 เอง 6,000 5,000 ไม่มีไหนแตะ 9,000 เลยอะตรงส่วนนี้ใครที่มีถึงก็มาลองคอมเมนต์บอกได้นะครับว่ามีถึงแล้วอะไรเงี้ยมันมี 7,000 อันนี้ก็ยังไม่ถึง 9,000 อยู่ดีแล้วก็มีการเพิ่มฟังก์ชันนะครับสถานะที่แนะนำในตัวเลือกปรับแต่งแผนเองผมจะลองถอดออกให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเรากดส่วนแผนที่ ปรับแต่งแผนเองนี่ไงมีการเพิ่มจริงด้วยทุกคนใครขอเข้าลูกเนี่ยสถานที่แนะนำนี่ไง กดไปปุ๊บ ในช่วงนี้นะครับคนเขาใส่เป็นฟื้นพลังงานเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีและโบนัสการรักษาส่วนเซตเนี่ยเป็นเซต Emblem กับ Gladiator ใส่ปนๆกันมีใส่ออกบอกมาด้วยว่าควรจะมีอะไรบ้างถ้าเรากดสร้างแผนล่ะก็น่าจะได้ตามเลยไหมได้ตามที่มีการ recommend มามีฟื้นพลังงานตรงหมดนะครับอันนี้ผมว่าดีนะน่าจะช่วยให้ผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ว่าควรจะปั้นตัวละครนี้ไปสายไหนหรือว่าใส่ออฟอะไรให้กับตัวละครไหนเนี่ยก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเองนะครับแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันโฟกัสอัตโนมัติในหน้าการตั้งค่าเบอร์พื้นหลังไหนเบอร์พื้นหลัง นี่เหรอ อุ้ย การถ่ายรูปมีมิติมากขึ้น
情報提供者から知らせがあったわ。
หรือเปล่า <laughs> สวย นอกจากนั้นก็มีการเพิ่มเพื่อนนะครับไปถึง100คน โอ้ผมมี55คนเองทุกคน ใครเขาจะมีเพื่อน100คนวะเนี่ย <laughs> หลายแล้วทุกคนเพื่อนเพิ่มขึ้นได้อีก โอ้ผมพอไปหมดเลยเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกกันหรือเปล่าดิ แล้วก็มีการปรับเพิ่มนะครับ เรซินที่เราใช้ปัจจุบันเมื่อก่อนนี้ใช้ได้160นะครับ ตอนนี้ปรับเป็น200แล้ว ปรับเป็น200แล้วนะฮะ โอเค เปิดแผนที่มา นี่ไงทุกคน 200 200 ผมว่าเพิ่มมาอีก40มันก็น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อย่างเช่นการลงดงลงดันแบบนี้ก็น่าจะได้อยู่ผมว่าได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ตรงนี้มีสูตรอาหารใหม่นะครับ ที่โรงแรมเดอะบอลแห่งฟอนเทน เดอะบอร์ดแห่งฟอนเทน น่าจะไปถึงโรงแรมนี้ทุกคน น่าจะโรงแรมนี้นะ ก็มีโรงแรมเดียวที่เราแบบมาบ่อยๆ บอกว่ามีสูตรอาหารใหม่นะครับ สูตรอาหารใหม่ไหนดูซิ น่าจะคุยกับคนนี้ พนักงานต้อนรับ อันนี้สูตรเดิมเลยครับ สูตรใหม่ อันนี้สูตรใหม่ นี่สูตรใหม่ อุ้ยผมไม่ได้ซื้อสูตรอาหารเยอะมากอันนี้ทุกคน อู้เยอะมาก น่าจะตั้งแต่แพทที่แล้วอะ โอเค พอซื้อสูตรอาหารเสร็จแล้วนะฮะ ก็ให้มาเปิดกระเป๋านะฮะ นี่เลย ตรงนี้นี่ครับ จะขึ้นบอกเลยนะครับ ว่ามีสูตรอาหารใหม่ๆบ้างนะครับ สามารถกดใช้ตรงนี้เพื่อเรียนรู้สูตรได้เลยนะฮะ หรือว่าจะไปที่เตาทำอาหารก็ได้นะฮะ เตาทำอาหารที่ใกล้ที่สุดตรงนี้น่าอยู่ร้านกาแฟนะ ผมไม่แน่ใจว่าตรงโรงแรมมีเตาหรือเปล่านะ โอเค ปรุงอาหารนะครับ นี่ตรงนี้สามารถกดใช้สูตรได้นะครับ เมนูใหม่เจอแล้วนะครับ นี่เลยเนื้อสัตว์ที่มีกลิ่นหอมของผลไม้ ใช้ส้มกับน่องไก่นะครับ น่องไก่ น่องเป็ดได้ไหมเนี่ย มันก็มาเขียนว่าดักอะ <laughs> อาหารของใครอะโอเค ไม่มีของใครเป็นพิเศษนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ เป็นอาหารที่ช่วยฟื้นฟูพลังกายนะครับ 60 หน่วย ส่วนบูเล่ฟุตอันนี้เนี่ยก็คืออารมณ์คล้ายๆกับส้มแหละนะครับ คือมันเหมือนส้มมากๆนะครับ ก็สามารถหาได้ในแถวฟอนเทนนี่แหละนะครับ ส่วนน้องไก่ก็ทั่วไปนะครับ ยิงนกยิงอะไรก็น่าจะได้มานะฮะ นอกจากนั้นนะครับยังมีเมนูพิเศษของ Clorinde Sigewinne แล้วก็ Sethos ด้วยนะครับ ซึ่งตัวละครผมยังไม่มีเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันนะครับ ว่าเมนูจะหน้าตาประมาณไหนนะครับ เป็นเมนูพิเศษของทั้ง3ตัวละครเลยนะฮะ แล้วก็มีเพิ่มคอลเลกชันความสำเร็จใหม่นะครับโรงละครในจินตนาการชุดที่1เอ๊ะเพิ่มแล้วเหรอโรงละครในจินตนาการเพิ่มมาอย่างโอเคเพิ่มแล้วนะครับเป็นรูปแม่มดทุกคนโอ้มีความลึกลับนะครับมีความเป็นแม่มดอะผมว่านะค่ำคืนที่เปิดฉากนะครับแล้วก็มีนามบัตรใหม่ของ Clorinde Sigewinne แล้วก็ Sethos ด้วยนะครับรวมถึงมีความสำเร็จหน้าบทกวีอันนี้เราดูไปแล้วนะครับโรงละครในจินตนาการนี้ดูไปแล้วแล้วก็มีบันทึกเกมจำลองหรือว่า Battle Pass ด้วยนะนามบัตรใหม่นะครับอันนี้น่าจะเป็นรูปอินาซึมะรอบที่แล้วนะครับที่เราไปเล่นแบบกิจกรรมมาเนาะนี่นะครับของ Clorinde บทบาทสมมุติลายนามบัตรผู้ดำเนินเกมที่ใส่ใจจะเปลี่ยนหมวกไปมาเพื่อโชว์การเปลี่ยนตัวตนในเกมบอร์ดเกมสวมบทบาทหาก Clorinde เป็นผู้ดำเนินเกมนี้ก็คงจะช่างเถอะคงจะง่ายใช่ไหมขนาดตอนว่ายน้ำยังไม่เคยถอดหมวกเลย <laughs> ไม่เคยถอดหมวกเลยตอนว่ายน้ำเนี่ยอันนี้ของ Sigewinne นะครับเป็นเข็มฉีดยาของ Sethos เป็นรูปนาฬิกาทรายใช่ไหมเสี้ยวแห่งบาร์มีสัญลักษณ์เป็นของตัวเองซึ่งดูคล้ายกับนาฬิกาทราย <laughs> ไม่คล้ายนะผมว่าเหมือนเลยแหละของ Sigewinne เนี่ยจะดูแลผู้ป่วยดีที่สุดการฉีดยาไม่ได้เจ็บขนาดนั้น <laughs> ไม่จริงอะเจ็บมากเลยอะส่วนอันนี้นี่ครับที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยลายนามบัตรความฝันที่ถักทอขึ้นโดยผู้คนเป็นสิ่งลวงตาแต่สุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่บางสิ่งที่แท้จริงอุ๊ยน่าสนใจนะเนี่ยแล้วก็อันนี้ทุกคนนี่อันนี้นะครับนามบัตร Battle Pass รูปข้างหลังเนี่ยจะเป็นรูปของกิจกรรมใหม่นะครับที่จะเปิดให้เล่นภายในเวอร์ชัน 4.7 นี่แหละนะครับลายนามบัตรชัยชนะเป็นเพียงภาพมายาของผู้เล่นความเงียบงันเป็นจุดจบของหมากบนกระดานด้วยเหตุนี้ความดีหนึ่งเดียวคือการเดินหมากและความผิดบาปคือการยอมแพ้ <laughs> ทุกคนอย่ายอมแพ้นะเว้ยยอมแพ้นี่ผิดบาปนะทุกคนต่อมานะครับมีการเพิ่มการ์ดใหม่ฟูรินะไอซ์ลี่ซินหยานยุนจินคาเว่เพิ่มเยอะจังเลยอะพออัปเดตด่านเชิญร่วม duel และแขกที่มาท้าทายในรายชื่อผู้เล่นที่เกี่ยวข้องเพิ่มการ์ดตัวละครใหม่ผู้พิทักษ์โอเอซิสของเอเปปอันนี้เพิ่มการ์ดบอสนะครับ All the Ring Naval Concentrate Scorpion น่าจะเป็นแมงป่องสีม่วงๆแล้วก็มี Concentrate Flying Serpent และการประสานที่เกี่ยวข้องพร้อมกับอัปเดตท้าทาย duel ในหน้าร้านในร้านเหล้าโอ้ผมไม่ได้เล่นนานมากแล้วเนี่ยเป็นเดือนเลยมั้ง โอ้ล่าสุดนะครับมีในวิลเลจด้วย ผมน่าจะ duel ไปแล้วนะครับยันเฟยชีฉีลิซ่าโดริน่าจะเป็นรอบที่แล้วนะครับหมอไปก็ใช่ฮิระก็ใช่อ่ะนี่ครับมีการ์ดฟูรีนะไอซ์ลี่ซินหยานยุนจินแล้วก็คาเว่ใครที่ชื่นชอบในการเล่นการ์ดเนี่ยก็สามารถมาเก็บตัวละครไปเล่นได้นะครับการ์ดบอสใหม่ การ์ดบอสใหม่ อ่ะนี่ไง Concentrate Scorpion นะครับ หนอนบินหนอนบินนะครับนี่ก็ตัวใหม่ ผู้พิทักษ์เอเปปนะฮะ นาวาลโอเคหลักก็น่าจะประมาณนี้นะครับนอกจากจะเป็นการปรับแก้ที่เกี่ยวกับความผิดพลาดนะครับของตัวศัตรูของตัวละครอะไรแบบนั้นส่วนของระบบก็น่าจะหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับสำหรับ patch note ในวันนี้นะครับยาวประมาณนึงเลยแต่ส่วนตัวผมคิดว่า
この世を渡り歩くには、
ปรับใหม่มามันดีทุกคนผมว่าดีนะ
より多くの身分を持った方が便利なの。
หลายๆฟังก์ชันมันดูใช้งานได้จริงแล้วก็น่าจะ
君にもいくつか作っ。
สะดวกสบายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นนะฮะโอเคนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดตามด้วยนะครับและก่อนจากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอนนะครับทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยใครที่สนใจรายละเอียดของอยู่ใต้คลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ